เคล็ดลับบริหารทีมแพทย์และพนักงานให้ลูกค้าประทับใจ ผมรับประกันลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคของคลินิกระดับ ห้า ดาวที่เขาไม่มีทางมาบอกคุณ ข้อแรกเวลาเขารับคนเนี่ยเขาไม่ได้รับคนจากทักษะนะ แต่เขารับคนจากทัศนคติ คือทักษะมันสอนได้ แต่ทัศนคติมันสอนไม่ได้ ดังนั้นเขาเลือกที่จะรับคนจากทัศนคติดีก่อนเสมอ ข้อ สอง คือการสร้างการฝึกอบรมที่เป็นระบบ หรือหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าการทำ เอส โอ พี Standard of Procedure เขาจะสร้างคู่มือมาตรฐานการทำงานที่ละเอียดในกับทุกตำแหน่งทุกส่วนงาน เพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้ ข้อสามนะครับคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นลูกค้าเป็นหลัก Customer First อะไรที่เกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยต้องมาก่อนเสมอ และต้องทำอย่างนี้ทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารเจ้าของหรือทุกภาคส่วน พนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตามนี้ และผมบอกเลยว่าความสำเร็จของคลินิกนะครับไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย แต่อยู่ที่วัฒนธรรมการบริการนี่แหละ ถ้าคุณบริการให้ลูกค้าดีมากเท่าไหร่ ประทับใจมากเท่าไหร่ นั่นแหละคือโอกาสในการสร้างลูกค้า loyalty ของคุณ และทำให้คลินิกของคุณเนี่ยมีลูกค้าประจำกลับมาใช้อย่างต่อเนื่องอยู่สม่ำเสมอ